เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย บัดนี้ก็ได้เวลาที่อาตมาพระนาธานกลับมาสู่ผู้ ชมผู้ฟังในธรรมะแห่งนี้ญาติโยมทุกคนนะ เรียนรู้สู่การเป็นพระอรหันต์ตามขั้นตอน พระอรหันต์ตามขั้นตอนก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แต่ เขามักจะบอกว่าเป็นอรหันต์แล้วจะได้โพธิสัตว์ไหมภาวะของโพธิสัตว์กับภาวะของอรหันต์นี้ก็ บางทีก็เหมือนอาจจะขัดขัดแย้งแย้งกันอยู่อรหันต์จะเป็นผู้เคร่งในธรรมวินัยในหลักปฏิบัติในข้อกฎข้อบังคับส่วนพระ โพธิสัตว์นี้ก็จะยืดหยุ่นได้เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ โลกช่วยเหลือคน โพธิสัตว์ ก็จะอยู่นาน เพื่อมีจิตเมตตาช่วยคนแต่อรหันต์นี้รีบตัดรอบตัดรอบตัวเอง อ่าปรินิพพานเอ้ยไม่ใช่ปรินิพพานอ่ะศูนย์อ่าศูนย์เลยเป็นอรหันต์ก็ศูนย์เลยไม่มาเกิดอีกอ่ะไม่ช่วยคนละแต่พระโพธิสัตว์ท่านก็ มาเรียนรู้ชีวิตแม้แต่เกิดเป็นสัตว์แม้แต่ลอง เป็นสัตว์ ให้เขาทำร้ายอะไรเนี่ยเป็นจิตวิญญาณที่เสียสละ ต่อมวลมนุษยชาติ ก็มี เรื่องเล่าว่า พระอวโลกิเตศวรจะขอรื้อค้นสัตว์เป็นองค์สุดท้ายค่อยปรินิพพาน ถึงขนาดนั้นเลยนะบางทีอรหันต์ก็ถ้าอรหันต์ เยอะเกินไป เอ้ยโพธิสัตว์เยอะเกินไปนะขออภัยมันก็จะเกิดทำให้โต่งได้ แต่มันต้องมีภาวะอรหันต์มาช่วยแต่อรหันต์ถ้าเยอะเกินไปมันก็จะโต่งไปทางอรหันต์ต้องมีโพธิสัตว์เข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นภาวะของโพธิสัตว์กับอรหันต์นี้ก็ต้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าก็มีภาวะสองสภาวะมาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บางบางการะก็ต้องพระบริหารในท่านจะ ผิดศีลได้ผิดศีลเพราะต้องช่วยคนอะไรอย่างนี้ แต่ภาวะของ อรหันต์นี้ก็บางทีอาจจะไม่ได้ช่วยคนไม่ช่วยคนเอาศีลดีกว่าเลือกเอาว่าจะเอาศีลหรือจะเอาช่วยคน อะไรประมาณนี้แต่ขึ้นอยู่ที่กาลเวลา ที่ความเป็นจริงความแววไว ขึ้นมาสู่ที่ ฐานอรหันต์กับโพธิสัตว์ เรียนรู้อรหันต์ เป็นขั้นเป็นตอน พุทธภูมิอยู่ที่ไหนพุทธภูมิก็อยู่ที่ จิตมีอยู่ที่ภูมิของเรา ให้เราเรียนรู้ โพธิสัตว์ จากพระพุทธเจ้า การที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ต้องเป็นโพธิสัตว์มาก่อนหลายๆขั้นหลายๆระดับ แต่พระอรหันต์นี้ก็ สามารถสูญได้เลย แต่ต่อภพภูมิออกมาก็เป็นโพธิสัตว์อันนี้ก็คือ ความรู้จากครูบาอาจารย์ของอาตมาที่สืบทอดกันมาก็จะมาเล่าต่อ อีกที อะไรก็คือการบำรุงส่งเสริมศาสนา ในการปฏิบัติธรรม การบำรุงส่งเสริมศาสนาที่ดีที่สุดไม่ได้ว่าจะ เอาเก็บกฐินเก็บเงิน ไปบริจาคเน้นบริจาคทานวัตถุ แต่ สูงสุดก็คือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถือศีลตามครูบาอาจารย์สอนนี่แหละมา เขาเรียกว่า ทำนุบำรุงศาสนาให้ได้ที่สุดเหมือนพระพุทธองค์ทรงกล่าวผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต แต่ถ้าผู้ใดเห็นเราเฉยๆและไม่ได้เอาธรรมไปปฏิบัติก็ขึ้นชื่อว่าไม่ได้เห็นเราไม่ได้เป็นสาวกของเรา พระพุทธองค์ ปรินิพพานไป สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว แต่ทำไมท่านอยู่กับพวกเราได้เพราะว่าเรานำคำสอนของท่านมาปฏิบัติ ต่อจากนี้ไปอีก สองพันห้าร้อย กว่าปีอายุศาสนาครบ ห้าพัน ปีถึงจะสูญสิ้นเสื่อมลงก็มีสาวกของพระพุทธองค์นี่แหละกลับมาเวียนเกิดสอนให้สัมมาทิฏฐิแล้วเราก็สืบทอดมรดกนั้นต่อไป ถึงเราตายไปก็มีผู้สืบทอด มรดกพุทธทายาทมาต่อแล้วเรามาเกิดใหม่ก็วนเวียนเวียนวน ไปสู่จนอย่างนั้น จนถึงกาละหนึ่งพุทธศาสนาก็เสื่อมลงอันนี้คือ ก็ ให้รู้ว่า ไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แม้แต่ศาสนาแม้แต่คุณความดีอะไรก็ไม่แน่นอนแต่สิ่งที่แน่นอนก็คือสิ่งที่นอนแน่ทุกคนต้อง นอนในหลุมฝังศพแน่ๆอันนี้ นอนแน่สิ่งที่แน่นอน แต่สิ่งที่ไม่แน่นอนก็คือสุขทุกข์ ความคาดหวัง เนี่ยไม่แน่นอน ต้องพิจารณาถึงความไม่เที่ยง ไม่เที่ยงแต่เราสามารถป้องกันไว้ได้คือการถือศีลปฏิบัติธรรม ตัณหาที่จำเป็นที่สุด ทิศทางของพระอริยะ ตัณหาที่จำเป็นคือ ตัณหาอุดมการณ์วิภวตัณหาตัณหาที่ อยากให้คนมา ประพฤติปฏิบัติดีชอบ แต่สายอรหันต์นี้จะไม่มีตัณหาตรงนี้ดับศูนย์ไปเลยแต่พระโพธิสัตว์นี้ก็จะมีตัณหาตรงนี้หวังให้คน มาประพฤติปฏิบัติดีเพื่อสืบทอดเพื่อช่วยคน ใครล่ะจะเป็นพระพุทธเจ้า ทุกคนมีสามารถเป็นได้หมดแต่มากน้อยนานแค่ไหนก็ต่างกัน ภพของคนเป็นๆคนในนรก วันนี้ ต่างกันอย่างไรภพคนเป็น บางคนก็เป็นภพสวรรค์บางคนก็เป็นภพนรก แต่ละภพมันแตกต่างกัน ไม่ว่าสวรรค์หรือนรก มันสอนให้เรารู้ว่าภพไหนน่าอยู่ภพไหนไม่น่าอยู่ อยากบอกว่าส่วนส่วนใหญ่จะไปพบสวรรค์ แต่จริงๆมันก็เหมือนสุขทุกข์นั่นแหละ พบสุขกับพบทุกข์ ถ้าไปพบสวรรค์ก็ไม่ดีนะเขาเรียกว่าติดภพเทวดาติดสุขเทวดาติดภพไม่เลื่อนฐาน ถึงแม้จะมีศีลห้าก็ดี ถึงแม้จะมีศีลแปดก็ดีเอาถึงแม้จะมีศีลสิบต่อให้เป็นพระ แต่ถ้าปฏิบัติแล้วติดยึดติดแป้นติดฐานคิดว่าสิ่งที่ตัวเองปฏิบัติแล้วมันดี มันเจริญแล้วไม่ไป พัฒนาไปฐานอื่นเลยมันก็ได้อยู่ฐานเดิมๆเมื่อเฉยความเสื่อมก็จะเกิดขึ้น คิดว่าเราปฏิบัตินี้ตลอดแต่ความเป็นจริงอ่ะถ้าไม่พัฒนาเรื่องจิตวิญญาณไม่พัฒนาการกระทำแต่ความเสื่อมของร่างกายมันสามารถทำให้เราเสื่อมโดยที่ ยามแก่ตัวลงมาโรคภัยไข้เจ็บมันจะทำให้เรา ทำอย่างเดิมไม่ได้แล้วในขณะที่ ร่างกายเสื่อมจิตวิญญาณก็ไม่ได้พัฒนา เพราะฉะนั้นช่วงที่ มีความสามารถในการปฏิบัติธรรมช่วงหนุ่มก็ใช้ช่วงนี้แหละ ภาคเพียร เร่ง ช่วงที่ชีวิตมันมีกำลังวังชาแต่จะถ้าจะมาเร่งช่วงเฒ่าชราแก่ชราพบไม้งามเมื่อขวานบิน มันก็ได้ระดับหนึ่งบางคนก็หลงคิดว่าเมื่อตัวเองเข้าสู่วัยทองวัยเฒ่าชราแก่ชรามันหมดประสิทธิภาพฮอร์โมนทางเพศนึกว่าตัวเองพ้นกามก็มี ไม่ เห็นคนแล้วไม่เกิดกามแต่ที่จริงตัวเองหมดวัยทอง หมดเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหลงว่าตัวเองได้ ธรรมะได้เลื่อนขั้น ศูนย์ในตรงนี้แต่ที่จริงไม่ใช่ก็ยัง มีโกรธรักมันจะหมดกามแล้วแต่มันมาออกทางอัตตา ด่าแฟนด่าเพื่อนด่าฝูงหรืออารมณ์หงุดหงิดกลับไปเป็นเด็กอยู่เหมือนเดิม แต่พูดได้จริงๆนั้น คือเขาทำมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดตั้งแต่วัยรุ่น ชั่วโมงบินก็เลยเยอะถึงได้จริงๆ มีฮอร์โมนคนที่หนุ่มสาวมีฮอร์โมน ทางกามเยอะแต่สามารถ ปฏิบัติลดละได้นี่คือการปฏิบัติที่ถูกต้อง ถูกทาง ไม่ต้องรอให้ถึงแก่แต่ทุกวันนี้คนเราติดกับดักทางโลกต้องหาเงินหางาน ผ่อนบ้านผ่อนรถ กับดักทางทุนนิยมวางแผนให้กว่าจะหมดเกษียณปลดเกษียณได้ก็แก่ตัว ไม่มีเวลามาวัดมาอีกทีตอน หามไปเผาหรือตอนแก่ เดินสามขาแก่มาปฏิบัติธรรม ซึ่งตอน วัยรุ่นหนุ่มสาวมัวแต่หาเงินทำงานไม่มาปฏิบัติธรรม โอกาสมันก็จะน้อยลงกว่าคนที่เขาเกิดมา มีเหตุปัจจัยที่มาสู่ทางธรรมไม่ต้องไปวิ่งเต้นหาเงิน บนสุดท้ายคนหาเงินมาเพื่ออะไร หามากอบโกยสุขสุขแล้วก็หาอะไรมาสมกิเลสสมกิเลสก็นำโรคภัยมาสู่ตัวเองนำโรคภัยมาสู่ตัวเองก็ไปรักษา สรุปหาเงินมาเพื่อรักษาตัวเองหาเอาเงินไปให้หมอหมดหาเงินมาเป็นแสนเป็นล้านเอาไปให้หมอมารักษาตัวเองเพราะ ไม่ได้ แก้ที่กระดุมเม็ดแรกคือการ ลดกิเลส จึงเป็นโรคเป็นภัย เอาฝากไว้แค่นี้นะวันนี้อาตมาพระนาตันขอลาไปก่อนเจริญธรรมสำนึกดีญาติโยมทุกคน